กินด้วย
วันนี้เอาซูกิอะไรคะ
วันนี้กินข้าวไก่ทอดแล้วก็ พะโล้เปียกค่ะ
เปียก
เป็ดพะโล้เหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่เล็กซื้อมาให้ ก็เลยอองซูจะกินแล้วนะคะ
อ่า
อันนี้ค่ะ พี่เล็กซื้อพะโล้เปียกมาให้ค่ะนี่ค่ะ
เหมือนไม่หิว โอ้กินน่องไม่มีใครบ้าหรอกกินเลยน่องอ่ะ
เดี๋ยวกินอีกน่องหนึ่งนะคะ
นี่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 เฮเละนี่เฮเละ นี่ใช่นี่ใครนี่ใครอ่ะ
อันนี้พี่เล็กค่ะอันนี้พี่เล็กชื่อพะโล้เปียกมาให้
ชื่ออะไรนะ
พี่เล็กค่ะ
เออเกือบไม่ถูกแล้ว
ไม่นี่ชื่ออะไรคนไทยอ่ะนี่ใครพี่อะไร
พี่เล็ก
เออเกือบ
ชัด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 
พี่เล็ก
พี่เล็ก พี่เล็กพี่เล็ก
เออพี่เล็กเออชัดอยู่อ่ะอันนี้
พี่เล็กค่ะ
พี่อะไรนะตัวเองอ่ะ
พี่เล็กค่ะ
พี่เล็กไม่เละนะ
นี่พี่เล็กซื้อพะโล้เปียกมาให้
ค่ะแล้วก็อะไรอีกคะ
แล้วก็ ไก่ทอดค่ะ
ค่ะ
มันใช่ไก่หรือเปล่าล่ะ
ไก่ค่ะ
ไก่ติดหนัง
ไก่เปียกหนังค่ะ
ไก่ตีนะ
เปียกหนัง
แล้วก็อันนี้ใช้กรอบค่ะ
ค่ะ
ใส่รวมเลยเหรอฉันรวมอ่ะฉันใดก็ฉันนั้นฉันรวมเลยทีนี้เอาละ
อืม
แล้ว
กินแล้วนะคะ
เอาแล้วช้อนอ่ะที่เละซื้อซ้อมให้อยู่ไหนอะ
ค่ะ
เอ้ยยังไม่ได้เอามา
โอ้โห
พี่เล็กซื้อไก่เป็นพะโล้เปียกมาให้อร่อยมากเลยค่ะ
เต็มปากแล้ว แล้วก็ไม่มีไอ้เผ็ดๆให้เขาไม่เป็นไรหรอกกินได้เนาะ
น้ำเจียมอยู่ค่ะ
หิวด้วยอ่ะเผ็ดมีเผ็ดมีเผ็ดมีครับเผ็ดมี
หิวด้วย
ก็มีพี่กะเหรี่ยงไงคะ
มีเผ็ดมี
พริกอะไรนะ
พี่กะเหรี่ยงค่ะ
กะเหรี่ยง
มันจะออกพริกกะเหรี่ยงไงพริกกะเหรี่ยงเนาะ
อ่ะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ไม่เอาแล้ว
อ๋อ
ไม่เอาเพราะกินอันนี้อยู่
ค่ะ ถ้ากินเนี่ย น้ำเจียมลาเข้าไปค่ะ
เดี๋ยววันไหนก็ไปกินที่บ้านพี่เล็กนะ
วันนั้นถ้าพี่เล็กชวนหนูจะไปเลยตอนนี้เลยค่ะ
คิดตังค์นะ อุ้ย
เสียตังค์เหรอคะ
คิดตังค์
ช่วยไม่ได้นะคิดตังค์
ถ้าเสียตังค์ก็เดี๋ยวจะไปหาแจ๊ก่อนนะคะ
เอาสวย เมื่อกี้นั่งรถมาด้วยกันก็เหมือนไม่หิวเนาะ
หิวอยู่
พอเห็นกับข้าวเท่านั้นแหละหิววุบเลย
อร่อยมากเลยค่ะ พี่เล็กมาบ้างเจ๊บ่อยๆนะคะ
โอ้ยไม่ค่อยดีเลย
โอ้บ้านหนูเจ๊ฟังให้ดีนะบ้านหนูเจ๊
มาบ่อยๆไม่ดีแล้วบอกจะทำกับแก้มให้กินกับแก้ม
มาบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะทำกระเทียมให้กินค่ะเดี๋ยวเอาคือกินข้าวก่อนนะคะ
อืม
ทำเลยวันนี้ทำเลยต้องทำ
ไก่ทอดก็อร่อยค่ะ
หิวอร่อยทุกอย่างเลยไม่มีอะไรไม่อร่อย
ดูค่ะ อร่อยค่ะ
กินเจ๊กินด้วยเจ๊ก็อิ่มเลย
เอากินน้ำเหรอ
มาที่ไหน
นึกว่ากินอะไร เอา
อืม
อืม
เกือบตัดตัวไม่ได้แล้วเนี่ย
อร่อยมาก
ไม่ไหวทุกเดือนต้อง
อืมขอบคุณค่ะ
ยอม งอ อายุเยอะแล้ว
เนี่ยแหละ ปัญหาเลย
ขึ้นอย่างเงี้ย
ขึ้นเยอะมากเลย
เงียบละไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นแล้ว
อ่ะหิวแล้วโอเค
เงียบเงียบโอเคค่ะเงียบละเอากินก่อน
แค่นี้ก่อนนะคะให้เอาซุปเกียงก่อนนะคะ
เอาซูกินข้าวอะไร
เอาซุปเกียงข้าวกันนะ
พะโล้เปียกค่ะ
ไม่ใช่ถามตัวเองอ่ะลองซูกินข้าวอะไรคนไทยอ่ะ
ก็เป็ดพะโล้ไงคะ
อ๋อ
พม่า
อะไรนะเป็ด
เป็ดพะโล้
อ๋อเป็ดพะโล้
ค่ะ
ถามแบบพม่า
พอเริ่มพูดชัดแล้วไง แรกๆพูด แบบ